อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อคา พาเลาะ สิได้มาขอ โชค ขอเลขฉายา ก่อนนะครับเนาะก่อนที่ออกไปขอตามแหล่งต่างๆ หลายๆหม่องหลายๆบอนต้องขอเลขฉายาก่อนครับ งวดที่ผ่านมาเลขฉายา ตัวแรกก็คือเลขหนึ่งครับ ฉายาเลขหนึ่ง ฉายาเลขที่สองก็คือ เลขแปดครับ ฉายาเลขที่สองก็คือเลขเก้า เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน <laughs> ท่านผู้ชมครับบัดที่นี่ ที่พ่อคา พาเลาะก็เลยตั้งอกตั้งใจแล้ว เมื่อนี้ที่ขอเร็วขอเลขฉายา จากคุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรม เอาก่อนครับก่อนสิออกไปทางนอกต้องบอกกล่าว ของรักษาให้ไปนำชวนนำสู้ ย่ามไปขอโชคขอลาภตามแหล่งต่างๆมันจังค่อยบ่ไข่ ตกบกพร่องเท่าที่ควรเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายว่างันนะครับเจ้าแม่พยอมใหญ่ จากเทวดาจัดให้โค้งสุดท้าย วันที่30งวดที่ผ่านมาจัดให้อย่างเต็มๆเลยครับ8แล้วก็6แล้วก็1แล้วก็5แล้วก็1ขึ้นหน้าลงหลัง ยิ่งตรงไปมาอีพอค่าผ้าเรา กับบ่หมันหรอกครับเพราะว่า เอาเลขนอกไปไว้ทั้งหลังหมด <laughs> ว่าเอาไว้ทั้งหน้า ก็เลยถือว่า เอาเป็นน้ำสุกน้ำหลับครับทุกคนจะต้องมีโศกมีหลับมันจังค่อยสิได้ โศกมีหมันเนาะครับเนาะเป็นน้ำสุกมื้อนี้สิขอ เลขฉายาครับ งวดนี้ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนำหน้าว่าหันเพิ่นให้หนึ่งครับให้เลขฉายาขึ้นหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้บอกกล่าว คุณศีลคุณธรรม กับไฟกับบ่มีดอกผู้กะงวดนี้ก็คงสิบ่จุดไฟดอกครับแต่สิคง บูชาเลยเนาะครับเนาะ เอาเลยบอกคุณศีลคุณธรรมก่อน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ ปาโตภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมอะไรคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ผู้ที่รักสมรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขมาตลอดปลอดภัย เมื่อนี้พ่อข้าพาเรามาบูชาดอกไม้ขอเลขฉายา จากปู จากคุณศีลคุณธรรม คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ สิเป็นตัวไหนน้อ ต่อไปน้ำหนา ขอให้คุณศีลคุณธรรมจงมาบอกมากล่าวเด้ อย่ำรับย่ำนอน ก็ให้ มาบอกมากล่าว ฝันบอกก็ได้ครับผู้ขาหรือว่าคิดพ่อคิดเห็น คิดพ่อคิด มัก ให้มันได้สมนึกสมปรารถนาห้าเทียท่านผู้ชมเพิ่นรับชมอยู่เพิ่นก็จะได้ฮู้ว่า เลขฉายางวดนี้มันมีตัวไหนแน่ เป็นฉายา แต่ละงวดบ่คือกันครับงวดที่ผ่านมาเนาะได้หนึ่งน้ำหนาเนาะครับเนาะ งวดต่อไปนี่จะได้เลขหยังก็ขอมอบให้คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ให้มาบอกมากล่าวเรากระสิบเด้อ คิดพ่อคิดเห็นให้ได้สมนึกสมปรารถนาให้เป็นหมากเป็นผล ให้ได้ ดังนึกดังปรารถนาอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยน ย่าม วันที่16เดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567เพื่อเป็นแนวทางของท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางของท่านผู้ฟัง เพื่อเพิ่นได้พิจารณา ในการรับชม เพื่อเป็นการรับชมเพื่อความสนุกสนานขึ้นเพ่งบรรเลงจิตค่ายหัวค่ายเงาไปธรรมดาแหละครับผมเชียงโศกเชียงหลับเป็นของธรรมดา นะครับเนาะ เหตุจังไหนมันมา ขอโชคขอลาภแล้วก็ต้อง เดินหน้าต่อไปนะครับเนาะคุณศีลคุณธรรมจงโปรดเด้ อย่ำรับย่ำนอนมาเข้ามาบอกเด้อบัดนี้เด้อ มืออื่นเศร้าให้ได้ทราบเรียงเล่าว่าเลขใช้ยางวดนี้น้ำหนาที่แม่นเลขหยัง อย่าปิดอย่าบังเด้อให้ปังปังให้เฮงเฮง ให้ได้ ท่านผู้ชมเพิ่นได้รับชมเพิ่นได้มีโชคมีลาภ ไปนำกันเนาะครับไปในทุนในห้อนไปนำกัน ให้ได้หมากได้หน่วยได้ผลไปนำกันนะครับเนาะให้ต่อนอแต่แน่ไปนำกันครับผม หาโชคหาลาภมารับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปนำกันนะครับเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อได้พิจารณา เป็นแนวทางของรัฐบาลนี่แหละครับผมให้พ่อค้าพระรอกมันมีขันหามาบริจุดเทียนนะครับ เพราะว่าหากับไฟไม่ขีดบ่พอนะครับมันห่อนมันเอาเลยเอาเลยนะครับ ยกกระต่ายให้กระโถดเด้อหาแต่บริจุดเทียนไปเลยเทียนก็จุดต่อไปก็เป็นแสงสว่างถูกเป็นความหอม แต่มันนี่บ่จุดเพราะว่ามันเอามันห่อนโถดครับผม อากาศก็ร้อนห่อนไปใช้คลิปข้างนอกไปแล้วครับ มื้อนี้มาบอกมากล่าว คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ก่อนสิออกไป หาโชคหาลาภข้างนอกเพื่อให้เพิ่นได้นำเบิ่งนำแย่งนำหุ่มนำสู้ ให้ส่วนสู้ปูพีให้ได้ตัวขังตัวแมนตัวดีตัวปังสนว่าให้ได้เป็นดอกเป็นหน่วยเป็นหมากเป็นผลสนอก จึงมาบอกมาขอบเอาไว้นะครับสาธุสาธุเด้ออ้าวขันหาขันนี้ พร้อมถูกพร้อมเทียนผู้ขาก็ได้จุดดอก ฝาก เจ้าละวะ เจ้าละครับผม สาธุนะ ท่านผู้ชมครับอีพ่อข้าพระเราะ ก่อนสิออกขอโชคขอลาภทั้งนอกนั่นก็เป็นประเพณีธรรมเนียมครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าจังซั่นล่ะ <laughs> ก็เลยมาบอกครูบาอาจารย์ก่อนครับมาบอกคุณศีลคุณธรรมก่อน ก่อนสิออกไปหาโชคทั้งนอกวันต่อไปเพราะว่า ต้องมีขันหาขึ้นข้องพระข้องเจ้าก่อน ตามเพิ่นให้มาแล้วว่าตามคำเก่าครูบาอาจารย์ เพิ่นบอกว่าจังซั่นล่ะ คนมักขอโชคขอลาภส่วนตัวอีพ่อข้าก็ได้ ตั้งแต่ก่อนนี่ขอดี ดีกับหมู่นะ บัดที่นี่หมู่มาหมู่กับหมู่รุ่นใหญ่เนาะครับเพิ่นก็หมดบุญหมดหยังไปหมดแล้ว อายุเพิ่นก็ผู้ใด70 80เพิ่นก็หมดบุญไปนี่พ่อข้าพาเราะก็ไกลขึ้นมาแล้วแต่ก่อนก็บ่ทันเฒ่า พาเพิ่นไปขอก็ได้ก็ตอนนอแต่แน่อยู่ได้ล่ะครับก็ได้ ปนได้แก้วอยู่แต่ก่อนก็ได้ บัดที่นี่ ก็จะได้ง้อขึ้นมาอีก นี่ก็ย้อนประทิปชาแนลครับ เพิ่นมาส่วน ไปหาหนุ่มอ่ำ ได้ปีกว่าแล้วล่ะครับบอกไม่คือไม่สิ ที่พ่อข้าพาเลาะก็เลยพาเพิ่นไปครับที่แรกเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดช่องนำกัน ก็อีพ่อข้าพาเลาะนี่แหละไปนำกันไปขอโชคขอลาภ เมื่อมีหมู่มีพวกต่อบัดนี้เพิ่นได้ช่องแล้วเพิ่นก็เลยไปแต่เพิ่น ไป <laughs> ไปอะไรคิดแต่วันนี้พ่อข้าพาเลาะก็ห่วงหน้าห่วงหลังคนมักคนชอบเนาะ เอ้ยก็เอาไปมากก็มาบอก หมู่ลูกหมู่หลานนี่เฮ็ดให้แน่สูท่านดอกคนมักม่วน หาเทียมมีท่านผู้ชมเพิ่นอยากรับชมมีพ่อคาพาเลาะ ก่อนสิไปทางไหนมาทางไหนก็เฮ็ดไปอันม่วนก็มันเป็นน้ำยุคน้ำสมัยมาแล้วครับผม สมัยนี้ก็ ผู้ใดผู้ใดก็ลง YouTube เล่นเฟซไปล่ะครับ อยู่ใกล้ไกลอยู่ประเทศใดใดก็เห็นกันหมดครับได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวได้เบิ่งการแสดง หน้า แต่ละการแสดง บ่คือกันครับก็ได้เบิ่งเป็นคลายเครียดคลายเหงาไปซะละครับผม นอกจากเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็มาเบิ่ง นี่แหละโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นนี่ไปทุ่งนาก็เบิ่งได้มันบ่คือโทรทัศน์ครับโทรทัศน์ต้องอยู่เฮียนตัวนี้เฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำไร่นำนา นำหัวนำสวนนำที่ทำงาน เวลาพักผ่อนหย่อนกายเวลาพักงานก็ได้มาเปิดเบิ่งเสียละครับ คลายเครียดคลายเหงาไปได้เบิ่งหลายๆอย่างละเอามานี่มาเว้ามาเกล่าวนี่ เว้าหลายมันก็ใหญ่ห่างกับพี่น้องมาบอกมาเกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเลขฉายาที่งวดจะไปนี่ นำหน้ามันคือตัวอะไรยังมาบอกคุณศิษย์บุญธรรมเอาไว้ครับผม บอกให้เพิ่นสวยหูคิดปัญญาย่ำรับย่ำนอนให้เพิ่นมาแนะนำว่างหันหูแล้วเลขหนึ่งกับน้ำหนาแต่ว่าเลขงวดต่อไปสิเลขหยังล่ะครับประเทศ เอาโปรดรับชมรับฟังเด้อครับเด้อเอามื้อนี้ขอกล่าวกับท่านผู้ชมว่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อค้าพาเราไปนำเนี่ยครับผม ถือว่า กดเอาไว้เพื่อจะได้ติดตาม ถ้าเธออยากรับชม รับฟังในการแสดงในการขอโชคขอลาภสนุกเอาสวัสดีครับวันนี้ครับผม ฝากให้เด้อฝากช่องครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนี่ยสวัสดีครับ